นะฮะไปดูคำสอนของนายกกันดีกว่าท่านผู้ชมนะฮะเขาบอกอย่างนี้ว่าประยุทธ์สอนข้าราชการจังหวัดกระบี่อย่าทำลายสิ่งที่มีอยู่แล้วแต่ต้องพัฒนาให้ดีขึ้นยกตัวเองเป็นตัวอย่างพัฒนาตัวเองจากทหารสู่นายกนะฮะด้วยการคิดแล้วก็คิดแล้วก็คิดแล้วก็คิดอีกนะอ่านหนังสือปรึกษาหาผู้รู้นะครับนะเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมนะท่านนายกเนี่ยได้ลงพื้นที่จังหวัดกระบี่นะฮะเพื่อเตรียมตัวการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรในวันเช้าวันนี้แหละนะฮะวันที่ 16เนี่ยนะครับก็ได้เดินทางตรวจเยี่ยมการฝึกซ้อมกู้ชีพกู้ภัยนะฮะที่ศูนย์พัฒนาประสิทธิภาพการให้ความช่วยเหลือและสร้างความปลอดภัยการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ก็ได้เจอกับข้าราชการเยอะแยะมากมายในจังหวัดกระบี่ในตอนหนึ่งเนี่ยระหว่างการพูดคุยเนี่ยนายกเขาบอกว่ากล่าวย้ำกับผู้ต้อนรับว่าอย่าทำลายสถาบันหลักของชาติต้องเคารพชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่คือประเทศไทยเกิดที่นี่กินที่นี่หากินตายกันที่นี่อย่าทำลายสิ่งที่เรามีอยู่แล้วแต่สร้างสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้มันพัฒนาไปสู่อะไรที่มันดีขึ้นพร้อมกันเนี่ยนะยังสอนข้าราชการจังหวัดกระบี่ด้วยว่าข้าราชการทุกคนเนี่ยต้องพัฒนาใหม่ทั้งหมดนะไม่ใช่ว่าทุกวันนี้ไม่ดีนะแต่ต้องเรียนรู้อย่างที่ผมพูดต้องคิดใหม่ถ้าไม่มีงบประมาณเนี่ยงบประมาณน้อยต้องทำอย่างไรเรียนรู้สอนเขาผมพูดมาตลอดนายกก็ไม่ได้เป็นนายกมาก่อนก็พัฒนาตัวเองเนี่ยมาจากทหารก็เริ่มจากการคิด คิดคิดคิดอ่านหนังสือนะฮะเอาข้อมูลต่างๆมาดูก็คิดในสมองว่าเอ๊ะจะทำยังไงกับเรื่องนี้แล้วก็ปรึกษากับรัฐมนตรีแล้วก็สสนะอันนี้เป็นคำกล่าวของท่านนายกรัฐมนตรีท่านผู้ชมก็จบไปประมาณนี้นะฮะก็เป็นคำสอนด้วยแล้วก็เป็นคำบอกเล่า90ของท่านนายกว่าเขาเนี่ยไม่เคยเลยนะไม่เคยจะแบบไม่พัฒนาตนเองก็พัฒนาตนเองมาตลอดด้วยการคิดแล้วก็การอ่านหนังสือแล้วก็การปรึกษาหาผู้รู้คือเอาตรงๆนะครับท่านเรียนด้วยความเคารพถ้าผู้รู้มีแค่นี้ผมว่าไล่มันออกเลยครับแล้วก็หามาใหม่หาทีม PR มาใหม่หาผู้รู้มาใหม่น่าจะดีกว่านี้ครับนะที่มันเป็นมากกว่านี้ไม่ใช่การแก้ปัญหาแบบนี้ผักแพงปลูกผักชีในค่ายทหารแล้วสุดท้ายเนี่ยผลผลิตมันก็ยังไม่เติบโตขึ้นมาทันการที่มันจะลดราคาไปแล้วณขณะนี้เลยคือไปเนี่ยก็ไปถ่ายวิวอะไรนะวิวทะเลถ้าอยากไปเที่ยวก็ไม่ให้ใครเขาถ่ายเชื่อผมคนเขาด่ากันละงมรู้อยากมี feel แบบพักผ่อนมั่งอยากแบบไปเดินโง่ๆแบบริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยแบบที่หนุ่มๆสาวๆเขาทำกันใช่ไหมผมเข้าใจนะผมเข้าใจทุกๆท่านแหละนะว่าอยากจะแบบมี feel พักผ่อนโอ้ยเหนื่อยแล้วทำงานเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยากจะให้เป็นแบบ feel ส่วนตัวไม่ต้องให้ใครถ่ายรูปมาหรอกคือบอกตรงๆนะประชาชนเขาไม่ชอบ <laughs> ไปลงพื้นที่เนี่ยครม.สัญจรต้องไปทำให้มันเกิดประโยชน์ต้องไปสร้างให้มันเห็นภาพแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับนะจะบอกให้ฟังว่า ท่านมาแก้ไขปัจจุบันกับอนาคตใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอดีตปล่อยมันเถอะใครจะโกงหาเหวอะไรใครจะเป็นอะไรปล่อยเขาเถอะนะเอาปัจจุบันไม่ใช่พอเรื่องอะไรผิดปุ๊บแล้วรัฐบาลก่อนทำอะไรมันเป็นยังไงแล้วณวันนี้ลองถามตัวเองก่อนว่าแล้วรัฐบาลนี้ทำอะไรบ้างขอบคุณครับ